สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับเอาละครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เรือเตรียมปล่อยยืมฟิลิปหากยังก้นด้าน หนังสือพิมพ์อังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปล่อยคาวินฟิลิปกองกลางตัวสำรองออกจากทีมแบบยืมตัวในตลาดหน้าหนาวมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายออกจากลีดยูไนเต็ดมาอยู่ที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อซัมเมอร์ก่อนอย่างไรก็ดีนะครับตอนนี้นะครับเขาแทบไม่มีโอกาสได้ลงสนามนะครับโดยเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแค่สองนัดในฤดูกาลก่อนนะครับรายงานระบุว่าเรือใบสีฟ้าหวังจะปล่อยยืมแข้งทีมชาติอังกฤษระหว่างตลาดเดือนมกราคมนี้หากยังมีปัญหาเรื่องการเบียดแย่งตำแหน่งยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้นะครับเชื่อว่าทางด้านเป๊ป กัวเดียล่านะครับอยากจะรับข้อเสนอแบบยืมตัวมากกว่านั่นหมายความว่าฟิลิปจะมีโอกาสกลับมาอยู่กับสโมสรหลังจบซีซั่นนี้ ฟิลิปนะครับก็พร้อมจะแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมเหมือนเดิมแต่ก็พร้อมจะอำลาสโมสรแบบชั่วคราวหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นสู้ๆนะครับคาวินฟิลิปเป็นกำลังใจให้ครับมาดูข่าวที่สองนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเทเรมี่โดกูโดกูเผย เค ดี บี มีส่วนทำให้ตัดสินใจเลือกย้ายมาเรือ เทเลมี่โดกูเปิดเผยกับ อาร์ ที แอล Info สื่อในเบลเยียมบ้านเกิดว่าเควินเดอบรอยน์รุ่นพี่ในทีมชาติเบลเยียมมีบทบาทสำคัญในการทำให้เขาได้ย้ายมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้และคอยให้คำปรึกษาสมกับเป็นกัปตันตัวจริงแน่นอนครับเควินเดอบรอยน์มีบทบาทกับเรื่องนี้เลยในการย้ายมาซิตี้ผมรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่เขาถามผมเมื่อได้ยินข่าวว่าผมจะมาที่นี่เขาถามผมเพื่อยืนยันอีกทีเขาบอกว่าซิตี้ถามเขาถึงข้อมูลเกี่ยวกับตัวผมและเขาก็พูดเรื่องด้านบวกออกไปซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเรายังคงติดต่อกันอยู่เมื่อมีคำถามผมก็ถามเขาแต่ตอนที่ผมมาถึงที่นี่เขาไม่อยู่ที่นั่นแล้วเขากำลังผ่าตัดอยู่ผมเห็นเขาครั้งสุดท้ายก็ตอนที่ลงเล่นในเกมแมนเชสเตอร์นั่นแหละนี่เป็นคำกล่าวของทางด้านเชเรมี่โดกูนะครับที่เปิดใจในสื่อบ้านเกิดนะครับในกรณีที่เลือกย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยที่ทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำในการเลือกมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาดูข่าวที่สามกันต่อเลยดีกว่านะครับ ซิลบาเชื่อมีทีมเดียวหยุดเรือได้ ดาบิดซิมบานักเตะในตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่ามีเพียงแค่อาร์เซนอลที่จะสามารถหยุดแมนซิตี้ได้ซิมบาเขาได้กล่าวว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่ Amazing และเปี่ยมไปด้วยนักเตะที่วิเศษนี่คือฤดูกาลที่แปดของเป๊ปกับซิตี้แล้วปีแรกเขาทำความคุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกแต่ตอนนี้พวกเขาแทบจะหยุดไม่อยู่ ผมมองว่าอาร์เซนอลเป็นทีมเดียวที่มีโอกาสท้าทายแย่งแชมป์กับซิตี้นะทีมอื่นๆน่ะเหรอผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำได้ ซิลบาเขาได้กล่าวต่อว่าฤดูกาลที่แล้วผมได้ดูการแข่งขันของซิตี้แทบจะทุกนัดในแชมเปี้ยนลีกผมไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลดังกล่าวได้ในตอนที่อยู่ที่นั่นแต่ผมมีความสุขมากๆในที่สุดสโมสรก็สามารถทำแบบนั้นได้พวกเขาคู่ควรกับมันสโมสรคู่ควรกับมันแฟนบอลคู่ควรกับการคว้าสามแชมป์มันเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งจริงๆนี่นะครับซิมบาก็ได้กล่าวถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีเพียงแค่อาร์เซนอลเท่านั้นที่สามารถหยุดยั้งความร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ แล้วก็ยังกล่าวเสริมนะครับในกรณีที่แมนซิตี้คว้าได้สามแชมป์ตนเองก็มีความสุขกับทีมเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแม้จะไม่ได้อยู่ในทีมแล้วนะครับ สมกับเป็นตำนานของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆนะครับดาบิดซิลบา มาดูข่าวที่สี่กันต่อเลยนะครับกุนโดกันรับไม่กล้าบอกลาเรือต่อหน้าแต่โทรบอกเป๊ปแทบสะเทือนใจ อินคายกุนโดกันอดีตกัปตันทีมของแมนซิตี้ออกมาเปิดใจถึงการอำลาเมื่อสิ้นฤดูกาลที่แล้วโดยยอมรับว่าเขาไม่สามารถบอกลาเรือใบด้วยด้วยตนเองมิดฟิลด์ชาวเยอรมันออกจากทีมเอติฮัดสเตเดียมหลังจากพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์โดยใช้เวลาเจ็ดปีที่ซิตี้ในฐานะผู้เล่นคนแรกที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาเซ็นสัญญาเข้ามายังสโมสรก่อนที่จะย้ายไปบาร์ซ่าแบบไร้ค่าตัวเขาได้กล่าวว่าน่าเสียดายที่ผมไม่สามารถบอกลาต่อหน้าเพราะผมได้ตัดสินใจหลังจากนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนั่นอาจเป็นการคุยโทรศัพท์ที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตของผมบทสนทนานั้นสะเทือนอารมณ์อย่างมากแต่เป๊ปก็มีความสุขกับผมเช่นกัน เขายังบอกกับผมด้วยว่าถ้าผมต้องการอะไรผมสามารถติดต่อเขาได้เมื่อไหร่ก็ได้มันยอดเยี่ยมมากที่ได้สัมผัสกับเป๊ปในฐานะโค้ชสิ่งนี้จะช่วยผมได้มากในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า นี่เป็นคำกล่าวของกุนโดกันนะครับที่บอกว่าไม่สามารถบอกลา ต่อหน้า แต่ว่า ก็ได้โทรบอกเป๊ปนะครับ มาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับก็ยังเป็นข่าวเกี่ยวกับทางด้านอินคายกุนโดกันนะครับ กุนโดกันเผยเรือถกสัญญาช้าไปหน่อยไม่งั้นมีลุ้นอยู่ต่อ อินคายกุนโดกันนะครับยอมรับว่าเขาสามารถอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปได้หากสโมสรเจรจาไวกว่านี้ โดยเขาได้กล่าวว่าท้ายที่สุดแล้วปัญหามันไม่ใช่เรื่องระยะเวลาสัญญาหนึ่งหรือสองปีไม่ใช่เรื่องของข้อเสนอแมนซิตี้รอค่อนข้างนานกว่าที่จะพูดคุยเข้มข้นถ้าหากเกิดไวกว่านั้นสักหน่อยจุดเริ่มต้นคงแตกต่างออกไปจากนี้ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นการปิดฉากที่ perfect แล้วไม่มีเวลาไหนที่จะดีไปกว่านั้น แถมการเล่นให้บาร์ซ่าก็ยังเป็นความฝันวัยเด็กของผมด้วยซีซั่นที่แล้วนะครับกุนโดกันได้สั่งลาแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยการที่ช่วยให้แมนซิตี้ของเรานะครับสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่รอคอยมาอย่างยาวนานได้สำเร็จรวมถึงกวาดสามแชมป์ด้วยนะครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางด้านกุนโดกันนะครับที่สามารถช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นคว้าแชมป์มาได้นะครับ ซึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นแชมป์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นรอคอยมาอย่างยาวนาน แอดมินในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งนะครับยอมรับเลยนะครับว่าเป็นถ้วยที่ วาดฝันแล้วก็ตั้งใจรอคอยมานานจริงๆก็ขอบคุณจริงๆครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ